สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกมที่พักผ่อนสมองคลายเครียดกันนะคะ เป็นเกมคีบตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบเกมนี้เลย Pocket claw นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ก่อนอื่นเนี่ย หยอดเหรียญกันก่อนเลย เข้าเกมกันมาแล้วนะคะ นี่คือหน้าจอ interface ของเกมนะคะ ก็จะมีปุ่มรายละเอียดต่างๆ การตั้งค่า Collection ร้านค้านะคะ ต่างๆ ตอนนี้เราเข้าไปดูในโหมด tutorial ของเกมนี้กันก่อนเลยนะคะ เขาให้เรากดที่ปุ่ม Play เข้ามาแล้วก็จะเป็น หน้าตู้นั่นเอง เราสามารถกดซ้ายหรือขวานะคะ เพื่อที่จะระบุตำแหน่ง ที่เจ้ากรงเล็บขาคีบตุ๊กตาของเราเนี่ยนะคะ จะลงไปคีบตุ๊กตา หลังจากนั้นก็กดปุ่มสีแดงนะ เป็นกดปุ่มลงเนี่ย เจ้าตัวที่คีบเนี่ย มันก็จะเลื่อนลงไปคีบตุ๊กตามาให้เรา ดูซิว่าจะได้ตัวอะไรมาบ้าง โอ้ <laughs> ได้แต่ลูกโป่งเหรอ <laughs> แต่ถือเป็น Special Reward ด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย เราได้ลูกโป่งมา2ลูก ว้าว ได้โบนัสหลายอย่างเลย แล้วก็สังเกตดูว่า ตุ๊กตาบางตัวเนี่ย เขาจะมีสีแวบๆ นี่เลย เป็นสีแบบว่าเรืองแสงแวบๆขึ้นมานะคะ ถ้าเราคีบเจ้าตัวพวกนี้ มันจะได้โบนัสด้วยจากการคีบในครั้งนั้น โอ้โห ได้เยอะ ได้เยอะ เยอะ เอ้า <laughs> หล่นไปหมดเลยอ่ะ ขอแก้มืออีกครั้งหนึ่ง ขอแก้มืออีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็แล้วกัน ลงไปเลย ติด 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 อุ้ย ได้2ตัวอีกแล้ว <laughs> ดีจังเลย ได้ Special Reward มาด้วยนะคะ เป็นนกเพลิคอน เพลิแคน ตัว A กับตัว O เขาจะคล้ายๆกันนิดนึง ได้10คิว ได้2ตัวเลยทีเดียว โอ้ สบายเลย สบายเลย เขาบอกว่าถ้าเราเก็บ reward ให้ครบนะคะ 4/16 เนี่ย น่าจะได้รางวัลพิเศษอยู่เนาะ ดูซิว่าสีแวบๆเนี่ยอยู่ตรงไหนอีกตอนนี้นะคะ เปลี่ยนตัวที่เป็นโบนัส reward เนี่ย มาเป็นตัวเพนกวินแล้ว เราจะมาตรงนี้ ปึ๊บ จะได้ไหม อุ้ยไม่ได้ แต่คีบได้2ตัวอีกแล้ว อุ้ยไม่น่าเชื่อเลย ง่ายกว่าที่คิดนะ ปลดล็อกรางวัลพิเศษเราด้วย ได้เป็นเหยี่ยวมานะคะ แต่รอบนี้เราไม่ได้โบนัสเลยล่ะ มันจะเป็นแบบรางวัลเฉพาะตัวของเขาเลย เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาให้เรากดย้อนไปที่เมนูหลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถเปิดเข้าไปดูในเมนูร้านขายของได้ วิดูซิว่าเปิดกล่องมาเนี่ยจะได้อะไร โอ้ ขาคีบอันใหม่ โอ้โห ขาคีบเจ้าหมีสีน้ำตาลนะคะ power ตั้ง100แน่ โอ้ ถ้าขาคีบเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ power ของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันนั่นเอง ลองมาดูซิ อ๋อมีเบสด้วยมีฐาน อันแรกที่เรามีเป็นพลาสติก base collection ก็จะเป็นพวกตุ๊กตาที่เราคีบมาได้นะคะ อ๋อ ก็จะเป็นตกแต่งกล่องนั่นเอง เอาตุ๊กตามาเก็บใส่กล่องนะคะ น่ารักดีนะ เล่นแบบว่าสนุกสนุกคลายเครียด แล้วหลังจากนั้นเขาจะให้เราลองเลื่อน มาที่ตู้ถัดไปกัน ตู้นี้เป็นตู้อะไรเนี่ย อันล็อกเลย โอ้ เป็นตู้ซอมบี้นี่เอง <laughs> ขอเข้าไปดูตู้นี้หน่อย โอ้ ก็จะมีตัวหลากหลายมากเลยนะคะ มีนางพยาบาล มีทหาร มีมือปืน มีแรมโบ้ด้วย แล้วก็มีตัวซอมบี้ อุ๊ย ทำไมซอมบี้ไปอยู่ข้างล่างนั้นเลย โอ้ ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนขาคีบได้แล้ว สิว่าเจ้าหมีสีน้ำตาลของเราอยู่ไหน โอ้ นี่ แต่ละขาเนี่ย power เขาจะไม่เท่ากันนะคะ อุ๊ย เมื่อกี้เราได้ตัว power 100 มานี่ก็เจ๋งสุดเลยดิ สุดไหม โอ้ สุดจริงด้วย อุ๊ย ไม่น่าเชื่อ ผมได้ของดี <laughs> เปลี่ยนมาแล้วค่ะ คีบเจ๋งๆนะคะ นั่นเลย ถ้าเราอยากได้โบนัสเนี่ย เราต้องคีบตัวที่เรืองแสง ซึ่งมันน่าจะเอายากแน่ๆเลยอะ เรามาดูพลังขาคีบสุดยอดอันใหม่ของเรา ปึ๊บ โอ้ คีบได้ตัว ซอมบี้ซูเปอร์แมนมา โอ้ ได้100คิวเลยนะ พอเราสะสมคิวได้เยอะๆนะคะ เราก็ไปซื้อของในช็อปกันต่อ เดี๋ยวเราจะลองพยายามลงไปคีบเจ้าซอมบี้ตัวนั้นดู โอ้คีบได้2ตัวอีกแล้ว ตอนนี้ได้นางพยาบาลอ๋อได้ตัว football player มา อุ้ยได้คิวน้อยจังตัวนี้ 34 นางพยาบาลได้ 26 อยากคีบซอมบี้ให้ได้จังเลย ลองพยายามลงไปเรื่อยๆ ปักลงไปแล้ว โอ้ยคราวนี้ไม่ได้สักตัวเดียว อีกทีอีกที ตอนนี้เราเหลือเหรียญอยู่ 370 ถ้าเราได้รางวัลอีก1ตัว มันจะเป็นยังไงเอ่ย โอ้คีบได้2ตัวอีกแล้ว โอ้ Bad Boy ได้ 20 คิวนะคะ ตัวนี้แล้วก็ Police Officer คุณตำรวจได้ 20 คิว ได้น้อยจุง เคลียร์แล้ว อ๋อ ถ้าเรา เป็นไอที่บอกเมื่อกี้ มันจะมีตัวเลขทับอยู่ตรง Get Reward ตรงนี้นะคะ ถ้า สะสมตัวครบแล้วเนี่ย มันจะผ่านด่านนั่นเอง และมันจะทำให้เราได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นเหรอ เรายังคงมาดมั่นกับการคีบซอมบี้ตัวนี้ ลงไปไม่ถึงอ่ะ ตัวเยอะมาก อุ้ย โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เกมนี้ก็สนุกสนุกนะคะ เล่นได้เรื่อยๆ ไป เราไปดูหน้าแรกกัน ว่าตู้เนี่ยเขามีหลากหลายขนาดไหน 3 4 5 6 7 8 โอ้ ตู้เยอะมากเลยนะคะ เล่นคีบตุ๊กตาไปได้เรื่อยๆ สนุกสนุกเลย กดเล่นได้เพลินๆนะคะ แล้วก็สามารถเอาตัวตุ๊กตาเนี่ยที่ได้มาเนี่ยนะคะ เข้ามาตกแต่งเป็นคอลเลกชัน เราสามารถแชร์กับเพื่อนๆดูได้ เลย ฐานนึงเนี่ยก็จะเก็บตุ๊กตาได้ 10 ตัวนะ เอามาตกแต่ง คอลเลกชัน มาดูที่ร้านค้า เราก็จะสามารถซื้อเจ้าแผ่น ฐานเนี่ย ได้อีกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ โดยใช้เจ้าตัวนี้ที่เราสะสมได้จากการคีบตุ๊กตานะคะ เป็นคิ้ว ส่วนเหรียญเงินล่ะ เราจะได้จากไหน น่าจะเป็น reward ที่ได้จากการผ่านตู้ ต่างๆนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้นะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะใน Qooapp เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราเพื่อติดตามคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย